สวัสดีครับอาจารย์สมจิตสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่านะครับวันนี้ก็มาสนทนากับอาจารย์สมจิตอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะปล่อยเลขของอาจารย์แล้วนะครับผม
อ๋อปล่อยแล้วเหรอ
ครับปล่อยเลขอาจารย์สูตรคำนวณก่อนแล้วก็เป็นยังไงบ้างอาจารย์โค้งสุดท้ายคงจะมีอยู่เนาะงวดนี้
ครับมีมีครับโค้งสุดท้ายมี
มี
ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววุ้นี่
วันนี้วันที่สิบสามแล้วครับอาจารย์วันที่
อ๋อสิบสามสิบสามสิบสี่ปล่อยได้สิบสี่ก็ปล่อยได้มั้ง
สิบสี่ก็ปล่อยได้เนาะแต่วันนี้ปล่อยเลขสูตรคำนวณก่อนเนาะ
อ่าพรุ่งนี้ก็ปล่อย อ่าปล่อยคำนวณก่อนเพราะกำลังได้แล้วละเลขได้เมื่อคืนแล้ว
โอ้ได้เมื่อคืนนี้แล้ว
ครับได้แล้วเมื่อคืนเนี่ยก็ไม่รู้จะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้แต่ได้แล้วสีแดงจึงครึ่ง
โอ้ยสีแดงจึงกึง
ครับสามตัว
อาจารย์จะให้ปล่อยวันไหนพรุ่งนี้
ก็ ก็พรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ซื้อเองก่อน
โอ้อาจารย์ไว้ซื้อเองโอ้ยหนอจะว่าปกติอาจารย์จะซื้อเองด้วยแล้วก็
เปล่าลูกศิษย์ลูกหานะซื้อก่อนนะ
อ๋อลูกศิษย์ลูกหาซื้อก่อนเอาเป็นว่าวันนี้ปล่อยคลิป อ่าเลขคำนวณก่อนพรุ่งนี้
ครับปล่อย ครับเลขคำนวณ ครับ
จะปล่อยเลขแดงจึงคือขอให้อาจารย์ อาไปหาปู่ก่อนไอไปหาหลวงปู่สวงก่อนอีกรอบหนึ่งใช่ไหมที่อาจารย์จะ
ครับครับผมครับใช่ครับ
จะจะจะนั่งเอาอีกขึ้นหนึ่ง
อันนี้ อ่าอีกคืนหนึ่งลองดูอีกคืนหนึ่งเทียบดูอีกคืนหนึ่งครับนั่นนะ ท่านมาให้เลยละเมื่อคืนสามตัวหางเดียวโดด
อ๋อ หางเดียวโดดๆด้วย
ๆเออแต่แต่ก็อยู่ในสูตรคำนวณสามตัวนั่นนะก็มีแต่ว่ามันจะผิดแค่นิดเดียวแค่นั้นตัวเดียว ครับ
อืม
นั่นนะถ้าในสูตร อ่าอ่าที่เลขได้เมื่อคืนไม่ถูกก็จะเข้าไปในสูตรคำนวณเนี่ยนะสามตัวเนี่ยนะ
อ๋อ
ครับใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันครับผิดตัวเดียวครับ
ครับอา
มันกินกันตัวเดียวครับ
อาจารย์วงกลมให้ได้ไหมเนี่ยไอ้ที่สูตรคำนวณของอาจารย์วงกลมให้หน่อยเดี๋ยวตอนตอนอาจารย์กาแบบกาถูกกาถูกไม่รู้ตัวไหนเนาะ
อ๋อนั่นนะไอ้กาตูนั่นน่ะมันมันมันใช่ครับ
กาถูกนี่ใช่ใช่ไหม
ไอ้ตัว ใช่ใช่ครับนั่นนะที่ที่กานั่นนั่นใช่เลยล่ะมันจะมีหก หกเจ็ดหนึ่งครับนั่นนะที่ที่จับวงเอ่อที่จับขีดขีดไว้มันเป็นตัวเด่นของสูตรคำนวณสองตัวครับ นะ
หกเจ็ดหนึ่งอ๋อในสูตรคำนวณแล้วก็ตัวเลข ตัวเลขหกตัวนี้คือ แล้วแต่ใครจะชอบจัด
ครับครับอ่าแล้วถ้าใครจะเอาไปจับก็ได้ครับจับสลับกันไปสลับกันมาครับ
ครับ สลับกันไปสลับกันมา
แต่มีสูตรสามตัวที่ให้ไปหกหางมีมั้งเนาะ
ครับมีหกหางเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่ง
เออนั่นน่ะ
ที่อยู่กับพระใช่ไหมอาจารย์ที่อยู่อยู่กับอ่าที่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่ใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่ครับนั่นน่ะใช่ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวจะให้
แต่ชุดนั้นน่ะครับชุดนั้นน่ะ
ให้ ครับเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูด้วยกับตัวนี้นะครับ
ครับนั่นน่ะครับ ก็
อ๋อ
นั่นแหละสูตรนั้นน่ะนะน่าจะน่าจะเพราะมันเด่นหกเด่นหกเด่นเจ็ดเด่นหนึ่งศูนย์มันขาดไปศูนย์ไม่มีแล้วก็เลยไม่เอา
อื
ครับศูนย์มันขาดไปก็มีหกมีเจ็ดมีหนึ่งเนี่ยนะครับตัวเด่นเด่นแล้วก็ไปจับมาจากสูตรสองตัวเนี่ยนะสูตรสองตัวที่ที่ที่กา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 ไว้เนี่ยนะครับนะที่เขียนว่าถูกถูกนั่นนะนะดึงออกมาจะมีหกมีเจ็ดมีหนึ่งก็ดึงออกมา
ม
<coughs> เป็นตัวเด่น นั่นนะเป็นตัวเด่น
เป็นตัวเด่นดึงออกมาเป็นตัวเด่นอ๋อ
ของ ครับน่าจะมางวดนี้น่าจะมาน่าจะกาถูก
น่าจะกาถูก
ครับน่าจะกาถูกเพราะหกเจ็ดหนึ่งต้องมาละตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ ต้องมานะแล้วก็ในสามตัวนั่นนะก็ไปซื้อไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวรอเลข อ่า เลข อ่าขอเลข สมาธิเลขไอ้นิมิตนี่นะ
ที่หลวงปู่มาให้หลวงปู่หลวงปู่สวงให้ใช่ไหมอาจารย์สามตัวเนี่ย
ครับ ไว้ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทางครับ
เจ้าที่เจ้าทางให้
เจ้าทางที่ครับที่วัดโพธิ์ศรีนี่นะครับ
ท่านให้แดงจึงครึ่งเลยบอก
เขาให้งวด ครับแดงเลยงวดเขาให้เมื่อวานก็ให้ อ่าห้าสองศูนย์ก็ออกฮานอยลูกแก้วถูกไปหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
ครับหมื่นกว่าบาทให้สองศูนย์
อืม
ครับนั่นแหละแล้วก็งวดเมื่อคืนก็มาให้ยกเขียนให้เลยตัวแดงตัวใหญ่เป็นป้ายใหญ่เขียนให้เลย
เป็นตัวแดงไปใหญ่เป็นลอยมาได้ยังไงอาจารย์
นั่นนะ ไม่ไม่ลอยครับเขียนให้เลยอันนี้เขียนให้เลย
เจ้าที่เขียนให้เลย
ครับเขียนให้ใส่ป้ายเริ่มเทิมเลยป้ายใหญ่ๆแล้วก็สมุดใหญ่ๆเนี่ย ยื่นให้เลย นะเป็นสีแดงเมจิกสีแดงเลย
ครับ
ก็ให้มาเมื่อคืนก็เออเดี๋ยวเอาไว้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวก็ <laughs> ซื้อพร้อมกันไป
ครับเดี๋ยว
ไม่รู้จะอั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แต่บอกก่อนเดี๋ยวอันเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เด้อนะรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะช่วง
อ่าพรุ่งนี้ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยพรุ่งนี้ประมาณ
ครับครับ อ่า ครับช่วงเย็นก็ได้
อาอาจจะช่วงเย็นๆพรุ่งนี้นะช่วงอาจจะช่วงเย็นๆแหละเพราะว่าช่วงเช้าทิศพันธ์ทำพิธี
อ่าอ่า
อ่าเขาเรียกว่าชัก อ่าโอทิ อาทิให้แม่ด้วย <laughs> ก็เลยว่าพรุ่งนี้เช้าจะติดงาน
อ๋ออาทิตย์ เออดีแล้วนะช่วงเย็นพรุ่งนี้ครับ นั่นนะ อ่าใครโทรเข้าพวกนี้
ครับโอเคอาจารย์แล้วอาจารย์ไอ้ถามนิดนึงเหรียญของอาจารย์วัตถุมงคลอาจารย์นี่คือ จะได้อาจารย์เท่าไหร่ก็ ไม่รู้อาจารย์เหลือเท่าไหร่ก็เกือบหมดแล้วมั้งเนี่ยอาจารย์จะส่งให้เอฟ
ยังยังครับยังยังไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยวไปกลับบ้านก่อนเดี๋ยวจะส่งไป
โอ้ยอาจารย์ยังไม่ได้กลับบ้านเออมวลสารมีอะไรบ้างอาจารย์
ยัง ยังยัง ก็มีทุกอย่างเลยนะของหลวงปู่ครับมีเกศามีฟันมี
พูดมีฟันของกูด้วย
อ่าจีวรมีผ้าขาวครับมีดินมาจากภูตะแบงของท่านแล้วก็ดินเหล็กไหลดินที่ท่านเอามาเป็นเหล็กเป็นอะไรนะรอยเท้าดินกระท่อมครับนั่นนะทุกอย่างครับอยู่ในนั่นหมดนะครับ
ครับมีทุกอย่างถ้าใครได้ไปก็คือไม่มีอีกแล้วหมดชุดนี้ก็หมดแล้วไหมอาจารย์ตัวนี้
ครับครับหมดก็นั่นแหละก็เหลือไว้ใช้ใส่เอาไว้บูชาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์บ้างครับ
ครับอ๋อ
ครับ
โอเคครับอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ อ่าสนทนาตลอดได้คุยกับอาจารย์ตลอดนะงั้นก็ไม่รบกวนอาจารย์เด้อมี
ครับ
เอฟ ซี โทรเข้าด้วย
ครับผมครับครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับอ่ะ อ๋อคุณผู้ชมนะครับตัวเลขก็ อย่างที่อาจารย์บอกนะครับเพราะว่า เอาปล่อยเลขสูตรคำนวณก่อนเพราะว่าปล่อยช้านิดนึงนะครับเลขสูตรคำนวณก็ตามนี้เลยนะครับที่อาจารย์ติ๊กไว้ให้ติ๊กไว้ให้เอาตัวนั้นไปก่อน ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์สมจิตนะครับแต่ท่านจะให้ปล่อยพรุ่งนี้นะครับต้องตามท่านนะท่านบอกให้ปล่อยพรุ่งนี้เพราะว่าเจ้าที่อาจจะให้อยากให้ปล่อยพรุ่งนี้นะครับปล่อยพรุ่งนี้พอปล่อยพรุ่งนี้ปุ๊บเนี่ยเลขก็จะเป็นเลขของ เจ้าที่ให้เขียนให้ป้ายเบลอเลยอ่ะปู่อาจารย์บอกว่าป้ายเบลอนะครับป้ายใหญ่เบลอนะครับ เลขชัดมากนะครับอันนี้คือแค่สามตัวเลยนะครับ สามตัวสองตัวนะครับที่เจ้าที่เขียนให้อันนี้รอดูพรุ่งนี้เด้อตามคลิปด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเลขเด็ดนะครับอ่ะแล้วท่านใดที่จองวัตถุมงคลหลวงปู่สวงก็มันจะคล้ายๆกับองค์แบบนี้นะครับไปไปอัดกรอบนี้ ของอาจารย์สมจิตไม่รู้จะทำกี่รุ่นนะไม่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 เยอะนะครับเพราะไม่ว่าจะรุ่นบูชาครูรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับก็น่าจะรุ่น อ่ารุ่นที่ไม่ใช่รุ่นที่อาจารย์สมจิตทำที่ว่าจะส่งให้ เอฟ ซี นะมัน คนละรุ่นกันนะครับรุ่นที่ปลุกเสกวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับที่ เอฟ ซี มีคนจองอยู่นะครับเดี๋ยวเหรียญ อ่าอาจารย์ส่งมาถึงวันไหนก็จะส่งให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับก็ไม่แพงนะครับไม่แพง แค่ แค่จีวรแล้วก็มีฟันมีดินเหล็กไหลมี รอยเท้าหลวงปู่มี เอามาจากภูตะแบงมีสารพัดนะครับบอกไม่ได้แล้วมันเยอะนะครับเพราะมวลสารเยอะ ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดด้วยนะครับตะกรุดฝังนะครับอ่ะ ก็เนี่ยเอสก็เอาไว้ตลอดนะครับมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองอาจารย์ก็ไว้ใช้ตลอดนะครับนี่ก็ ก็หลวงปู่สวงกันนะฮะ แต่นี่คงจะหาไม่ได้นะครับหลวงปู่สวง ห้าร้อยพรรษานะครับอันนี้ก็ยากนิดนึงอันนี้ก็จีวรหลวงปู่นะครับอ่ะหายากนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าที่ เอฟ ซี ได้ไป อ่าเขาเรียกว่ารุ่นนี้ที่ขออาจารย์สมจิตส่งให้ เอฟ ซี เนี่ยรับรองเลยนะครับรับรองว่า ได้องค์เดียวนี่คุ้มคุ้มมากนะครับเพราะว่า คือเราจะไปหา เศษของหลวงปู่สวงไม่จะเศษจีวรเศษผ้าขาว อ่าโดยเฉพาะเศษที่เป็นฟันนิดนึงนะครับที่บดนะครับแล้วก็ทำเป็นมวลสารเนี่ยไม่หาไม่ได้แล้วครับไม่หาไม่ได้ แต่ที่อาจารย์สมจิตท่านมีท่านเก็บไว้ตลอดนะครับอะไรที่เป็นของหลวงปู่สวง หลวง อาจารย์สมจิตท่านจะมีนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมตัวเลขนะครับสรุปตัวเลขครับก็เลขก็ตามนี้นะครับคุณผู้ชมเลขก็ตามนี้นะครับดูด้านล่างกันแล้วกันนะเลขก็ตามนี้นะครับท่านชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ถึงแม้จะอาจจะไม่ชัดก็จะว่ากันเด้อนะครับเนาะ เลขก็ไม่ชัดก็ขยายเอาแคปหน้าจอแล้วขยายเอาดูตัวเลขก็ได้นะครับอ่ะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปเลขสามตัวให้ เอฟ ซี ได้ชมอีกครั้งหนึ่งเนอะคลิปเลขสามตัวนะครับรอรอลุ้น คลิปเลขสามตัวเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ สุดท้ายนี้ก็ล่ำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเลขอาจารย์สมจิตนะอ่ะล่ำลากันไปนะครับอาสาธุสาธุนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ของช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับเพจขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ Channel ใครยังไม่ติดตามเพจก็ติดตามเพจได้เด้อเพจขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคแล้วทิศพันธ์ Channel ด้วยนะครับไปกดติดตามไว้เผื่อไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอ่ะลำลากันไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม